สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลูกแก้วก็อยู่ที่ร้าน Toast to Play Toast to Play ที่ Portico หลังสวนนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านของพี่พี พี่พีลูกแก้วเอง วันนี้ลูกแก้วก็มาถ่ายแบบให้กับทวดรหัส ก็คือพี่แป้ และนี่ก็คือพลอย Socialcam นี่ก็คือทวดรหัสของลูกแก้วน่ารักไหมแล้วก็พลอยก็คือพี่ทา
หน้ามืดเลย ไม่ใช่ ย้อนแสง
วันนี้วันเกิดพลอย รู้สึกไงบ้าง มีความสุขมาก ไปหาพี่พี
หันหลัง
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือพี่พี พี่พีฮัลโหลหน่อย เปล่า Socialcam คือ Socialcam ที่จะแบบ เอาเป็นว่าพี่พีเป็นเจ้าของร้าน แล้วก็เป็นพี่หลิน
ไปลงไหน
ไปดู
อ๋อเหรอ
เออนี่ไงโฆษณาให้ อร่อยมากค่ะ เมื่อกี้ก็กินชาเขียว frappe ที่หนึ่ง
เราไม่ขายขนม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ขายแต่ตัวเอง
มาถ่ายขนม ร้านพี่พี พี่พีแนะนำหน่อย
ไหน อันนี้คาปูชิโน่ชีสเค้ก
อ่าฮะ
อันนี้ทาร์ต mix berry
น่ากินมาก
เป็นเบอร์รี่สดหมดเลย อันนี้ cookie and cream cheesecake ทุกอย่างไม่หวาน
ว้าวอ้วนไหม <laughs> ก็อ้วนอยู่ดี
โอ้นิดหน่อย อันนี้มีบอก
อ่า
ดู ทีละอย่าง ดูไปดูไป
เพราะทุกคนก็ชอบกินเค้กอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หลังสวนครับ อยู่ก่อนถึงสตาร์บัคอย่าลืมมากัน
โอเคค่ะ อย่าลืมมากินนะคะ โปรโมทให้ร้านพี่พี อ่ะ กลับมาดูถ่ายแบบ สนุกมาก เอาละ อ่ะ